ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็แบบไม่ได้ถ่ายคลิปมายาวแล้วก็นานมากๆนะคะ แล้วก็ Free Fire ก็อัปเดตนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบต้อนรับนะคะ ในวันแบบ จะคริสต์มาสแล้วอะเนาะ เหมือนแบบต้อนรับด้วยเนาะ ค่ะ แล้วก็แบบ ก็ดีใจแหละ <laughs> แล้วนี้นะคะ เราก็ได้ทำภารกิจตาตรงนี้สำเร็จนะคะ แล้วก็ใส่ทองแล้วก็สลับไปสลับมาแบบนี้เลย เป็นภารกิจที่ Free Fire เขาเอามาให้เนาะนี่ก็ไม่ ทุกคน คือแบบ แล้วแบบ อยากมีเพชรมากนะคะ คือตอนนี้แบบหงอยอะ เรามีแค่เงินนะคะเราก็ไม่มีเพชรนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ใน สิ่งที่หนาวมากแต่เราใส่ชุดอะไรอย่างนี้มามันก็ไม่ได้อะทุกคน แล้วเราก็จะพูดถึงตัวละครนะคะ ตัวละครใหม่นะคะ ที่เข้ามานะคะ ก็คือไนลินะคะ ไนลิน้องเขาเหมือนแบบว่าเป็นตัวที่แบบเป็น snow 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 ก็คือ เมื่อใช้งาน ice wall จะค่อยๆฟื้นฟูความทนทาน 20% ทุกๆ 1 วินาที ปืนไรเฟิลจู่โจมทำความเสียหายต่อ ice wall แรงขึ้น 20% ส่วน auto นะคะ ตัวนี้ก็ออกขายตั้งนานแล้วแหละ แต่เราเพิ่งมาอัปเดตนะคะ ก็ต้องขออภัย แต่ว่าตัวนั้นนะคะ น้องยังไม่ได้เปิดขายนะคะ นี่ไอเทมนี้มาช้านะคะ มันก็น่าจะอยู่ตรงบล็อกนี้นะคะ เราจะไปเชิญกันมาเล่นด้วยกันเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบล็อกของน้องเขาที่เขาจะได้เอาเข้ามานะอุ๊ยขอโทษนะคะ เราก็จะเชิญกันนะคะ ตอนนี้พี่เลเวล 30อุ้ยทำไมกางเกงมันสั้นขนาดนั้นนะไม่หนาวหรอถามจริงแก ไม่หนาวหรอ วันนี้เราเอาคาเทล่ามานะคะ มาเราไปตีมชุดนักเรียนก็ได้ ไป เราจะไปเล่นหมาป่าเดียวดายกับกัญญาไงกัน เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดใหม่กัน มันก็มีโหมดใหม่มานะคะ เอาแล้วโหมดใหม่หายไปไหนวะ นี่หรอ ไม่รู้ ทางนั้น Let's go เลย เพราะว่าเราแบบว่าไม่ได้เล่นกับทุกคนไงแหละทุกคนก็จะต้องแบบว่า เห็นนะคะ แล้วก็อุ้ยนี่นะคะตัวละครใหม่เขาได้มาปีนใช่ตัวละครใหม่ไหมอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เขามาปีนเขา ในลิใช่ไหม
ใน
ในริ อันนี้ก็มีอันนี้เรามาเล่นในหมวดหมาป่าเดียวดายนะคะคือเรากับปัญญาเนี่ยชอบเล่นมากๆชอบเล่นมากๆนะคะเนื่องจากหมาป่าเดียวดายมันสนุกกับทุกคน แบบโคตรสนุกอะไรแบบสนุกมากอะไม่ได้ว่านะ แต่รู้สึกว่ามันสนุก ดูระเบิดควันเข้าไปนะคะ จะขอตั้งไอวอทำการ พันยานะคะ พันยาก่อนเราเอาแม็กซิมมานะคะพันยาได้ไวขึ้นเนาะ โอเคค่ะ เราแบบ กินหัวแตกเลยเรากากมากเลยทุกคนกดไลค์กันยากันยาเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเล่นต่อไปเรื่อยๆ
ตอนตีกับใครอ่ะ
ได้แต่เราเล่น อันนี้ตาหนึ่งก่อน
ที่มันเปิดมาค่ะ
อุ้ยมันยิงหัวแม่นมาก
อ้าว ไอ้นี่มันเก่งว่ะ
ใช่มันดูเก่งอ่ะมันมีความแบบว่าชินใช่
มาให้เรา สู้กับแรงอะไรก็ไม่รู้นี่
แต่ยังไม่เห็นแรงมันนะคะต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะแรงอะไร ดูจากลักษณะท่าทางกัญญาก็คงแพ้นะคะเพราะว่าเนื่องจาก 2-1 คนนี้แรงไดมอนด์อีกคนหนึ่งแรงแดงนะคะหัวขาวแรงแดงผู้ชายเสื้อส้มแรงไดมอนด์ค่ะ
ทำไม น้องฆ่าได้ตั้งสองตัว
ใช่
อ้าวนี่น้องเพิ่งเจอ
ก็แบบว่ากัญญาชอบแบบกัญญาฆ่าแรงแดงแล้วก็ฆ่าแรงไดมอนด์นะคะแล้วก็ฆ่าแรงแพลทินัมฆ่าแรงโกลด์อะไรอย่างเงี้ยแทบทุกแรงอะแต่ว่าบางครั้งอะแรงแดงมากเกินไปกันนะก็เลยฆ่าไม่ค่อยได้นะ
กับแรงซิลเวอร์เนี่ยนะ ฉันอยู่เฉยๆว่ะ
มัน
เอาว่ะเอาว่ะ
แกล้งเราค่ะไม่ต้องไปเชื่อ มันจะหลอกให้เราเชื่อใจ และเราก็จะ หายไปได้ค่ะ ทุกคน และอีกตัวอุ๊ย มันปลาไอ อะค่ะ ฮัลโหล อุ๊ย อีนี่มันอุ๊ย ว้าย อย่าวิ่งหนีไงแก ขออนุญาตปิดการแจ้งเตือนกันนะคะ อะไรนะ
แน่จริงก็อย่าวิ่งหนี
ถ้ามันไม่ไหวมันจะวิ่งหนีไหมคะก็จะต้องไอวอลเนาะมันแบบว่าสร้างกับปัญญาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคแต่มาสร้างกับพี่ได้นะ I can talk
มีสกายโรเวอร์นะ
ไม่เรียนเหรอนี่กับข้าวใครเนี่ย
อาจารย์
ไหนอ่ะ
ทุกคนคะคือตอนนี้คือแบบมันซ่อนตัวเนียนนะเอ้ยไอพวกแรงสูงๆอะมันจะซ่อนตัวเนียนนะ
ยิงนี่
เก่งมากกันยา ทุกคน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 
เรื่องหมดเรื่องเข้าเห็นไหม
สแนปยิง
ทุกคนทุกคนทุกคน
เราจะบอกว่าถ้า เรากระโดดยิงมันจะง่ายขึ้นนะ
เข้ากี่โมงนี่ 2:30แล้วนะ
ใช่ กันยาบอกว่าถ้าสแนปยิงมันจะแบบง่ายขึ้นเนาะ
โอ้
2:30แล้วเนี่ย
อ่ะฮะซึ่งแบบ เราไปคนเดียวไม่ได้ละสินะต้องไปกับกัญญามันน่ากลัวมากกัญญา
ใช่ไหม
โอ้ยมันตั้งวงโคโน่ให้เราอยู่ด้วยแหละแก อ้าว
หัวแตก
สังงั้นนะขอโทษนะเพื่อน
มันแรงเลย
แรงแดงค่ะ คนที่กันยาฆ่าเมื่อกี้แรงแดงนะคะ สวัสดี ขออนุญาตนะ <laughs> ทุกคน
อ้าว แล้วมาสู้กับแรงซิลเวอร์
พวกเราสองคนนะคะ rank silver นะคะ นางสองคนเป็น rank diamond กับ rank แดงนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะคุณได้ตายแล้วหรือเขาอ่อนให้เราทุกคนมากนะ
น้องไว้เจอ
คือเราแบบคือกัญญาเล่นเก่งมากๆแบบเก่งเหมือนแรงอื่นอะคือแบบตึงอะเราไม่ได้แบบว่าอวยกัญญานะคะ แต่ว่าคือเราพูดความจริงอะทุกคน เดี๋ยวนางจะปาไอซ์มานะระวังด้วย ถ้านางสู้ไม่ได้ต่อไปนี้นางจะปาไอซ์นะคะ เพื่อให้เราเลือดลดแล้วนางก็ค่อยมาบุกเนาะ อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ย อะไรอ่ะน่ากลัวมาก อะไรอ่ะ
ไม่บุกไม่บุกมึงมันลั่นไฟ
โอเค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  แกเป็นคนเลือกปืนเองนะเลือก ก็เลือกให้มันดีๆนะ
มันยิงได้ไหม โอ้เปล่า
แกเลือกปืนนะเลือกก็เลือกให้มันดีๆเลย อีกตัวหนึ่งมันยืนบื้อนะคะ
ยิงไปเลยยิงให้มันบีบตายไปเลย
ให้มันวงบีบตายไปเลยเหรอ
จะยิงชิวๆจิบไวน์กิน
ฮ่า กันบอกว่าน้องจะยืนชิวๆจิบไวน์กินนะ นั่นไงวงกินตายนะคะ ยอดเลยค่ะ เราวงบีบมันก็เป็นวิธีที่ดีนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไป
โอ้มันจะเอา5-1มันก็ ไม่ได้อ่ะ
ปัญญาคะ อุ๊ยเราไม่น่ากระโดดเลยมือลาด
นี่เดี๋ยวน้องจะเอาให้มันกินกัน
ว้าย มันเล็งหัวแม่นมากค่ะทุกคนหรือเรากากก็ไม่รู้เราไม่รู้เหมือนกันนะคะเรื่องนี้ มันอ่อนกันยาแต่มันแบบมันกลัวมันแบบ มันไม่กลัวฉันนะแต่มันกลัวกันยาอะไรอะอุ๊ย
มีโคโน่ไว้
ว้ายโคโน่มันยิงออกมาไม่ได้แล้วค่ะเขาอัปเดตแล้วค่ะ อะแต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา
มันอยู่ล่างมันยิงหัวเอ้ยมันอยู่บนอ่ะมันยิงหัวได้ดิ
ถ้ามันอยู่บนนะคะมันจะยิงหัวได้ง่ายมากกว่านะคะ
นี่นะ
แล้วก็จะเลือก
ตายนั่นน่ะ
AK
อีกเราก่อน
ไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะครับ
เอาปืนนี้ไหม damage แรง
แรงสิคะเหมือนสไนแต่ว่ามันไม่ใช่สไนอ่ะ นี่ รูปทรงมันเหมือนนะคล้ายๆ ตั้งไอวอลไหม ตั้งก่อนอะ จะสู้ได้ไหมเนี่ยกลัว เฮ้ย
มาบุกลงไป
เดี๋ยวฆ่าเพื่อนมันกัน เดี๋ยวทุกคนเรากลัว ซูม
คือเราจะอยู่เฉยๆให้ลองมันไป กลัวจะบุก
ไม่กลัวมาแล้วนะคะ
โอเคไม่เร็วโอเค
อ่ะฮะ มันไปไหนอ่ะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย เอ๊ะเดี๋ยวค่ะ ปืน AK ไม่ค่อยแรงแต่ปืนนี้มันลั่นช้า AK ลั่นเร็วอ่ะ เหนื่อย เดี๋ยวฆ่าเพื่อนมันก่อนเลย จะยิงให้มันยากกับไหมล่ะ เปลืองกระสุนอุ้ยมีตรงนั้น หัวแตกอะ อุ้ย วาย
ไปเล่นหมดเห็นก็พอเลยแกไปเลย อย่าโดนยืดเลยนะ เขาเห็นเหตุการณ์
ไม่หนูไม่เรียน ทุกคน
อ่ะอันนี้เขาเห็นเลย
ก็ต้องขออภัยใน
บ่ายโมงกว่าละ
ความ
บ่ายโมงกี่โมง
นะคะ
มันจะ2 โมงละ50กว่า
AK กับอันนี้ปืนแรงอยู่นะทุกคนเดี๋ยว
ไม่น่าเรียนก่อน
ขอดูที่ขอดูน้ำมะพร้าว
เรียนไหม
น้ำมะพร้าวนะทุกคนอย่าเพิ่งคิดลึก
ยังไม่
อัดคลิปอยู่อ่ะ
กำลังเข้าปะ
อัดคลิปอยู่อ่ะ
ไม่
เอ้า
จะดูทำกันเดี๋ยวไป
เออไม่ให้ทำไมเอามันให้กันไม่ได้ค่ะ
ได้
อุ้ย จะร้องไห้
ไม่อยากเพิ่งหนีเลย
ไปต่อยดิไปต่อยแล้วต่อยหัวเป็นไม่ใช่เหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีปืนอ่ะ
กันน่าไปฝึกต่อยหัวมาแล้วนะคะแต่ว่าแกต่อยหัวเป็นนะแต่ว่าปืนกับ หมัดอะมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกเนาะ
นี่พัดลม
มันเทียบกันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องแบบ
ไอ้นี่
อุ้ย
ว้าว
ว้ายกันยา เฮ้ยต่อยหัวเลยอ่ะ วันนี้นะคะดาวกับปัญญานะคะก็ต้องขอตัว ลาไปแล้วนะ วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จะตาย